สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะ ซ้อเขียวก็จะพามาติดตามตัวเลขแนวทางของเซียนกุดจับนะคะ หลังจากแตกตรงๆ ไปแล้วนะคะ เซียนกุดจับขึ้นโค้งสุดท้ายค่ะ งวดนี้เนาะค่ะ เลขเพิ่นแตกตัวใด เดี๋ยวซ้อเขียวจะเอา DNA ขึ้นมาให้เบิ่ง เพื่อการันตีในตัวเลขของเซียนกุดจับในโค้งสุดท้ายนะคะ เลขมางวดนี้บ่หลายหาง มาแบบเน้นๆ เลยพี่น้องเอ้ย ซ้อเขียวหัวก็จะเห็นอีกครั้งหนึ่งนี่แหละค่ะ รอบแรกเลยที่เพิ่นมาปล่อยให้ซ้อเขียวลงคลิปให้ ปล่อยตัวเลขลงนี่ เพิ่นเน้นมาแค่สองตัวพี่น้องเอ้ย ช่วงเลขออก 61 หั่นล่ะ กับไอ้ 97 บ่ 1 กับ 7 ก็ตัวเดียวกันแม่นบ่ คันสิเอาเป็นนะบ่ ถืกทั้งบนทั้งล่างงวดนั้นน่ะ 61 ก็เน้นมาให้ตรงๆ ค่ะ พี่น้อง FC ค่ะ นั่นคืองวดแรกค่ะ ที่เพิ่นให้มาค่ะ แล้วก็งวดต่อไปก็ส่งมาเรื่อยๆ นะคะ ก็เข้าอยู่เนาะ เข้ามาตลอดค่ะ สำหรับเซียนกุดจับเนาะค่ะ เดี๋ยวซ้อเขียวจะลง DNA ให้เบิ่งงวดวันที่ 1 กุมภานะคะ เลขเพิ่นแตกอีหลีค่ะ พี่น้อง FC ค่ะ แต่วันนี้เรามาตามโค้งสุดท้ายนะคะ แต่ก่อนจะไปตามโค้งสุดท้าย ซ้อเขียวจะมาเว้าอันหนึ่งสู่พี่น้องฟัง มื้อนี้ซ้อเขียวไปโนนสมโฮงมา ภูมิวังตะเคียนผีเฮียนเนาะ ตำนานภูมิแม่ตะเคียนผีเฮียนค่ะ พี่น้อง FC ค่ะ เลขเพิ่นแตก 09 ตรงๆ งวดวังหันพี่น้องค่ะ ซ้อเขียวก็เลยพาไปติดตามเบิ่งใหม่ มื้อนี้ไปอีกแล้ว มันมีคลิปของเพิ่นอยู่ค่ะ แต่ว่าซ้อเขียวบ่ทันได้ลงมื้อนี้ เพราะเลขเพิ่นก็บ่ทันได้ได้ แต่ว่าคลิปนี้เพิ่นบอกบุญมานะคะ ที่บ้านดงยางน้อย ว่าซั่น วันที่ 4 ถึง 7 ว่าซั่นค่ะ พี่น้อง FC ค่ะ จะมีดารามา มีหมอลำคณะใหญ่มา เพิ่นมาแก้บวงสรวง เพิ่นมาเฮ็ดบวงสรวงรำถวาย อู้ย จักอีหยังเนี่ยค่ะ เป็นงานใหญ่ โรงทานกะหลาย คนอยากมาเฮ็ดบุญกะหลาย เดี๋ยวนี้นะบ่ คนส่งกับข้าวกับน้ำมาจากทางกรุงเทพฯ กรุงไทย เคอรี่ส่งมาให้เต็มอยู่พี่น้อง FC ค่ะ กล่าวจังแม่นโพดแม่นดี สาบุญบารมีพี่น้องสายบุญ FC ทุกท่านเนาะค่ะ ไม่ว่าคุณจะฟังในช่องไหนก็ตามนะคะ ของยูทูบเบอร์นะคะ ทุกคนถ้าเห็นคลิปของภูมิโนนส้มฮงน่ะ ร่วมกันสร้างบุญบารมีค่ะ พี่น้องเอ้ย จังแม่นเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างคักซะ เดี๋ยวนี้เพิ่นสร้างห้องน้ำ 12 ห้อง มีเจ้าภาพไปแล้วสี่ห้อง เหลืออยู่แปดห้อง ยังบ่ทันมีเจ้าภาพนะคะ เพิ่นอยากได้ห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวนี้นะเพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังทำอยู่นะคะ แล้วงบประมาณต่อไปก็คือสร้างเต่านะคะ มีเจ้าภาพใจสปอร์ตใจใหญ่มาร่วมสร้างองค์เต่าแล้วนะคะ สร้างองค์เต่าพญาเต่าสองโตคู่กันว่าซั่นค่ะ พี่น้อง FC ค่ะ ค่ะ ใครอยากร่วมอนุโมทนาทานสาธุมาสร้างบุญสร้างกุศลนำกันค่ะ ติดต่อมาทางซ้อเขียวได้นะคะ สำหรับภูมิโนนสมฮงค่ะ ภูมิแม่ตะเคียนผีเฮียนนะคะ ตำนานแม่ตะเคียนผีเฮียนนะคะ เพิ่นให้เลขแตกมาแล้ว เป็น10งวดติดแล้วค่ะพี่น้อง FC ค่ะ เข้าทั้งหวยไทยและหวยลาวว่าซั่น งวดว่างหันเพิ่นมา09ตรงๆเนาะ ซ้อเขียวก็เลยพาไปนำเบิงสถานที่อีก แต่ว่าพระอาจารย์เพิ่นบ่อยู่ บัดเพิ่นติดเรียนนะคะ เหลือตั้งแต่ไอ้สังกะรีวัดผู้เพิ่นอยู่นำกันกับพระอาจารย์เนาะ ผู้ติดต่อยห้อยตามเฝ้าวัดเฝ้าวาอยู่หั่นค่ะ เฝ้าสถานธรรมอยู่หั่นเนาะค่ะ ซ้อเขียวก็เลยไปสอบไปถามเพิ่นเรื่องราว ตัวเลขมาจังใด ผู้ใดเป็นคนให้เลขว่าซั่นว่า ซ้อเขียวก็ถามสอซักไป เดี๋ยวพี่น้องสิเห็นดอกคลิปนั้น ซ้อเขียวจะลงอยู่นะคะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคือดวงตาองค์ปู่พญานาคมีทั้งตัวผู้ตัวเมียนะคะ คลิปก่อนๆที่ซ้อเขียวไปลงเลขได้มา09นะ ซ้อเขียวก็ถ่ายให้เบิ่งอยู่ว่า ไม้กันเฒ่าปู่น่ะ ที่เพิ่นถือยืนตั้งอยู่จั่งซี้สองอันคู่กันเนาะค่ะ ถือคู่กันอยู่จั่งซี้ เพิ่นบ่ทันมีดวงตาค่ะ พี่น้อง FC ค่ะ ค่ะ พระอาจารย์เพิ่นว่าขอดวงตาแหน่เด้อ ซ้อเขียวว่าซั่นค่ะ ก็เลยอยากบอกบุญกับพี่น้อง FC ว่าถวายดวงตาให้เพิ่นแหน่นะคะ องค์โตผู้น่ะอยากได้ดวงตาสีแดงหนึ่งคู่ลูกแก้วนะคะ ลูกแก้วดวงตาหนึ่งคู่นะคะ ใผอยากมีดวงตาที่สดใส มีดวงตาที่ส่องแสงหรือว่ามองไกลสายตาปกติสวยงามนะคะ หายจากโรคภัยไข้เจ็บจากดวงตานะคะ เป็นเนื้องอก เนื้อต้อ เนื้อกระจก หรือว่าสายตาฝ้าฟาง สายตาสั้น สายตายาว อยากมีสายตาที่ดี ลองบริจาคดวงตาให้กับองค์ปู่พญานาคที่ภูมิโนนส้มโฮง ตำนานผีเฮี้ยนนะคะ แม่ตะเคียนผีเฮี้ยนนะคะ ตำนานแม่ตะเคียนผีเฮี้ยนนี่ไม่ใช่ธรรมดานะคะ เพิ่นขอสองโต สำหรับองค์ปู่พญานาคเนาะ เพิ่นขอสี่ดวงตาค่ะ เพราะว่าดวงที่สองนี่จะเป็นดวงสีเขียวนะคะ แต่เป็นลูกเล็กลงนะคะ เป็นตัวเมียค่ะ ค่ะ หว่างหั้นเฮาเว้าเรื่องตัวผู้ วันนี้เฮาเว้าเรื่องตัวเมีย ตัวเมียนี่จะขอดวงตาสีเขียวค่ะ พี่น้อง FC ค่ะ ค่ะ ลูกแก้วสีเขียวเม็ดเล็กๆนะคะ ผู้ใดมีจิตศรัทธา มีความเมตตา เป็นลูกศิษย์ลูกหาองค์ปู่พญานาค เกิดภพภูมิได้เป็นองค์ ได้เป็นลูกเชื้อสายองค์ปู่พญานาค ก็ร่วมบริจาคดวงตามาได้ค่ะ ถ้าบ่มีดวงตามาให้กับซ้อเขียวก็บริจาคปัจจัยใส่ศรัทธามา เดี๋ยวซ้อเขียวจะนำไปซื้อมาให้กับองค์ปู่เพิ่นเองเนาะค่ะ ที่ภูมิโนนสมโฮงค่ะ เมื่อใดซื้อมา เมื่อใดได้ปัจจัยมา ซ้อเขียวจะไปซื้อลูกแก้วดวงตามาถวายทันทีเลยค่ะ พี่น้อง FC ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นอยากสร้างกุศลสร้างบารมี อะไรที่มันยังมืดมิดอยู่ในชีวิตนะคะ อยากให้มันสว่างสดใสในชีวิตน่ะ ก็เริ่มบริจาคดวงตาได้เลยนะคะ สำหรับผู้ใดมีวิบากกรรมในตรงนี้เนาะค่ะ ย่างไปทางใดก็มืดมน คิดไปทางใดก็มืดมน โอ้ย เฮ็ดจั่งใดน้อ เฮ็ดจั่งใดน้อ อยู่หั่น ความ ความลำบากนี่มันมองบ่เห็นช่องทางเด้พี่น้องนะคะ จักสิไปแก้หม่องใด จักสิไปขัดหม่องใด จักสิไปเกาหม่องใด ค่อยสิหาย สิส่วงสิเซาแม่นบ่ คือขี้เหี่ยเข้าตามันออกบ่ได้ของเจ้าของน่ะ คือจั่งซ้อเขียวเว้าให้ฟังนี่แหละ พอซ้อเขียวเว้าให้ฟังปุ๊บ คนที่มีขี้เหี่ยเข้าตาอยู่นี่ กลับหูแจ้งตาใสเด้พี่น้อง รู้เด้บัดนี้ว่าสิเฮ็ดแบบใด แก้แบบใด บาดที่นี่ เอ้า สติมาปัญญาเริ่มเกิดบาดพี่น้องเอฟซีคะ ก็เลยกลายเป็น อู้ แม่นอีหลีนั่นล่ะ แม่นความซ้อเขียว สิไปบริจาคดวงตาก่อนนะ ว่าซั่น หาเทื่อดวงตาเฮามันดีขึ้น มันสอใสขึ้น เราก็เหมือนช่วยคนตาบอดนะคะ ซอยคนตาบอด ให้มีดวงตาที่สดใส ไปหาหมอไปผ่าตัดบ่พี่น้องค่ะ แต่อันนี้เฮาซอยองค์ปู่พญานาค ภูมิที่เรามองไม่เห็น แต่เขามีตัวตนนะคะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ ของหมู่นี้นะ ยิ่งทำยิ่งได้ค่ะ พี่น้องเอฟซีคะ ซ้อเขียวจะแนะนำเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางของเซียนอุดรนะคะ ซ้อเขียวก็ฝากไว้เป็นแนวทาง เป็นข้อคิดสำหรับสายบุญทุกท่านเนาะ ที่กำลังมองหาจุดทำบุญอยู่นะคะ ค่ะ จุดอยากสร้างดวงตา จุดอยากสร้างบุญสร้างบารมี จะไปสร้างอีหยัง จะไปเฮ็ดอีหยัง ที่ภูมิโนนส้มฮงนะคะ ที่ภูมิโนนส้มฮงนะคะ ตำนานแม่ตะเคียนผีเฮี้ยน ตอนนี้ต้องการหนึ่ง เจ้าภาพทำห้องน้ำนะคะ ห้องละ 5,000 ค่ะ สอง สร้างองค์ปู่พญาเต่านะคะ สาม บริจาคดวงตาให้กับองค์ปู่พญานาคนะคะ สำหรับผู้ใดอยากทำบุญสามอย่างนี้ ร่วมบริจาคมาได้ ร่วมอนุโมทนาสาธุมาได้ค่ะ กับซ้อเขียวพารวยนะคะ เดี๋ยวซ้อเขียวจะพาไปร่วมบุญกับองค์ปู่ที่ภูมิโนนส้มฮง ตำนานแม่ตะเคียนผีเฮี้ยนกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวไปติดตามตัวเลขแนวทางของเซียนกุดจับกันนะคะ ในคลิปนี้กันเลยค่ะ ก็มาสรุปตัวเลขแนวทางของโค้งสุดท้ายของเซียนกุดจับนะคะ งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 67 นะคะ หลังจากดีเอ็นเอแตก 36 ค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ นี่ตัวเลขแนวทางของเพิ่นงวดก่อนเนาะ แตก 36 แต่ไม่ได้ถูกตัวเน้นนะคะ ค่ะ เบิ่งโค้งสุดท้ายเพิ่นงวดก่อนดู กับงวดนี้ดูต่างกันหลายบ่พี่น้องคะ ค่ะ สำหรับงวดนี้โค้งสุดท้ายเซียนกุดจับเน้นมาให้เลยนะคะ งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 67 นะคะ วิ่งเด่นล่างว่าซั่นว่า 4 ว่าซั่น 3 1 0 ว่าซั่นค่ะ เน้นไปที่ 4 เม็ดเดียวเลยนะคะ จับคู่ให้ 46 64 นะคะ 47 นะคะ แล้วก็ 447 นะคะ สามตัว เน้นไปที่ 46 และ 47 นะคะ ส่วนสูตร 2 วิ่ง 0 เม็ดเดียวนะคะ มี 1 มี 4 มี 3 เน้นไปที่ 0 นะคะ จับคู่ 8018 ค่ะ แคปหน้าจอค่ะ ช่วงเว้าอยู่นี่ฟ้าวแคปเลยพี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ เดี๋ยวบ่ทันเนาะค่ะ ซ้อเขียวเว้าเร็วฟ้าวจบว่าซั่น ว่าซั่นว่าคนว่าเนาะค่ะ เอา ซ้อเขียวจัดให้ตามคำขอของพี่น้องเอฟซี ซ้อเขียวจะเว้าให้ฟังใจเย็นๆไปเรื่อยๆเนาะค่ะ สรุปอีกครั้งนะคะ โค้งสุดท้ายเซียนกุดจับงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 67 นะคะ วิ่งเด่นล่างนะคะ มี 4 มี 3 มี 1 มี 0 เน้นที่ 4 เม็ดเดียวนะคะ จับคู่ให้ 46 64 47 447 นะคะ เน้นสองตัวไปที่ 46 และ 47 ค่ะ สูตร 2 วิ่ง 0 วิ่ง 1 วิ่ง 4 วิ่ง 3 เน้นที่ 0 เม็ดเดียว จับคู่ให้ 80 และ 18 ค่ะ ขอบคุณพี่น้องเอฟซีหลายๆนะคะ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมรับฟังค่ะ แล้วก็ขอบคุณเซียนกุดจับหลายๆค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาเป็นสะพานบุญให้กับพี่น้องเอฟซีเนาะค่ะ ซ้อเขียวขอบคุณหลายๆค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ กราบสวัสดีงามๆจ้า